บอกคุณว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่แบบว่าครูไม่มีวันทิ้งไปเลยคือจะให้สุดอะคะจะไปให้สุดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แหละแต่ว่าจะไปให้สุดจะอยู่ให้สุดอะค่ะแล้วจะสร้างคนรวยให้เยอะที่สุดจะสร้างผู้คนให้รวยคาตาผู้คนให้เยอะที่สุดครูไม่ใค่พูดแต่ปากนะคะสี่ปีใครที่อยู่กับครูมาสามสี่ปีคุณย่อมเห็นว่าครูทําได้ในสิ่งที่ครูพูดทุกเรื่องครูบอกว่าครูจะจับรากหญ้าให้เป็นมหาเศรษฐีครูก็ทําได้ ครูบอกว่าครูจะเอามหาเศรษฐีมาขายด้วยครูก็ทําได้ครูบอกคุณแล้วนะครูเดินสเต็ปที่หนึ่งยังไงสองยังไงสามยังไงแล้วสี่ยังไงแล้วตอนนี้ครูค่ะจะเอาคนลากยากขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีแล้วจะเอามาหาเศรษฐีนั่นแหละไปเป็นโคตดมหาเศรษฐีให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะเอาคนระดับโลกระดับประเทศเพราะเราจะเอาผู้คนทั่วโลกอะค่ะ มาซื้อเราเพราะฉะนั้นนะคะทำไมไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมแบรนด์นบเก้าะคะ่ะสายต่างประเทศมีต้อง6 70ประเทศคุณไม่ต้องแปลกใจเลยครูบอกคุณแล้วว่าถ้าครูจะทําอะไรครูคิดก่อนล่วงหน้า1ปีเสมอไม่ใช่วันนี้อยากทําอะไรอีก3วันทําไม่ใช่ มันต้องคิดรอบด้านนะคะหันขวาหันซ้ายหันหน้าหันหลังทุกคนต้องได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เราทำแม้กระทั่งผู้บริโภคฟังนะถ้าครูเห็นแก่คนขายอย่างเดียวคนขายจะต้องได้คนขายจะต้องรวยคนขายจะต้องนี้น,นี้ฟังนะเราจะไม่ได้ผู้บริโภคค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองแล้วว่าคนขายจะต้องรวยได้จริงผู้บริโภคจะต้องเห็นผลจริงพอเห็นผลเห็นผลลัพธ์ผู้บริโภคต้องมาเป็นผู้ขายสิ่งนี้ต่างหากค่ะที่มันออกจากหัวครูหลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย no ทำไมเมื่อคุณดูนะเมื so nice. ่อก่อนครูไม่เคยยิงแอบแม้แต่บาทเดียวไม่เคยยิงแอดไม่เคยจ้างทําภาพภาพที่คุณเห็นสวยเมื่อตอนปีแรกอ่ะมาจากน้องของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ครูไปเรียนเขาเป็นเพื่อนกับครูในห้องเรียนแล้วเขาอาสาทําภาพให้พี่ลุงพี่ป่านรู้จักดีเขาทําเว็บไซต์ให้ฟรีเอ้ยไม่ใช่เว็บไซต์สิเขาทาเพจให้ครูฟรีเขาทําภาพให้ครูฟรีเขาทํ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 ทำทุกอย่างอะค่ะเพราะตอนนั้นเราเรียนด้วยกันแล้วเราก็เอื้อกันนะคะเราก็เอื้อกันอาศัยกัน ไม่เคยยิงแอดแต่อย่างที่ครูบอกเป้าหมายของครูคือเข้าปีที่ห้าปีที่สี่เข้าปีที่ห้าครูบุกตลาดทุกช่องทางครูพูดปีไหนเป๊ะปีนั้นเลยนะคะไม่ใช่แค่พึ่งมาพูดนะคะพูดก่อนเสมอนะคะพูดก่อนเสมอคุณดูนะยังไม่ทันเข้าปีที่ห้าเลยค่ะเต็มปีที่สี่จะโดดท้าปีที่ห้าเป็นไงคะ เริ่มมาแล้วค่ะข่าวดีเริ่มมาแล้วค่ะติดตามนะคะติดตามนะใครที่อยู่ที่นี่ยังไม่แชร์แชร์นะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาให้นพเก้าได้กรี๊ดสนั่นซอยค่ะจะบอกเลยว่าคุณจะกรี๊ดหนักมากนะคะถ้าแต่มันพูดยังไม่ได้แค่นั้นเองนะคะคนที่ขายโนเก้าจะมีเรื่องให้กรี๊ดจะมีเรื่องให้ไม่พอขายจะมีเรื่องให้แบบขนาดอีเม่พูดเองอีเม่กก็อยากจะหลุดหลายทีแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่ครูเอามาให้คุณดูอะค่ะว่านพเก้าได้รับคัดเลือกหนึ่งในสี่สิบให้เป็นสินค้าที่อะไรนะเดี๋ยวนะต้องไปดูรูปนะคะเดี๋ยวจะพูดผิดเนาะอันเนี้ยค่ะไม่ใช่อันที่ครูจะมาปล่อยให้คุณในวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้ารอฟังอีกรอบนะจ๊ะว่ามันจเกิดอะไรขึ้นโอเคไหมคะอ่ะขออ่านนะจ๊ะอ้าวโอ้ยขออ่านาภาษาอังกฤษ ะดคุณชนิตาดรากคุณชนิตาอ่ะนะคะเรานะคะฟังด <asan> ีๆนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณชนิตาแดงวิชัยประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทรนก้าไทยแลนด์นะคะได้รับการประเมินผลและรับรองความนิยมคุณภาพและมาตรฐานนะคะ Top Thailand Quality นะคะ Award 2021 ธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะก็คือเป็นหนึ่งนะคะที่ได้รับโล่อันนี้นะคะโล่อันนี้คือโล่หนึ่งใน4ี่สิบผลิตภัณฑ์นะคะของแบรนด์นบะเก้าไทยแลนด์ที่ได้รับมาตรฐานคัดเลือกโอเคไหมคะอันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคะอันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคะยี่บเก้ามิถุนาค่ะเด็ดกว่านี้แล้วมีข่าวดีแจ้งมากกว่านี้เยอะมากนะคะอันนี้จิบจิบอันนี้จิบจิบนะคะจิบจิบหมายความว่าอะไร หมายความว่าเรายังมีข่าวดีที่มากกว่านี้เยอะคุณคะนี่ขนาดแค่ข่าวดีเดียวนี่ขนาดแค่แบบผลการรับรองของแต่ละแลบยังออกไม่หมดคุณคะ29รอฟังค่ะปักหมุดรอฟังว่ารับประกันค่ะว่าครูบอกแล้วพวกคุณจะแบบอก,กรี๊ดหนักมากนะคะมันจะกระทุ้งออกมาข้างนอกแล้วค่ะ